มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนต่อไปเมื่อสักครู่นี้เป็นเรื่องราวของ ทางด้านอบจ.ยโสธร มาอีกเรื่องหนึ่งทีนี้ครับเป็นเรื่องของพระสงฆ์องค์เจ้าครับ แต่ว่าเรื่องราวของพระสงฆ์องค์เจ้าแทนที่จะนำมาซึ่งความสบายอกสบายใจ กลับทำให้เรารู้สึกหม่นหมองใจครับ แต่ว่าศาสนาไม่ได้เสื่อมนะเพราะว่าคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังคงเหมือนเดิมครับ ที่เสื่อมนี่คือคนที่ไปอาศัยอยู่ในศาสนาครับ ทางด้านหนังสือพิมพ์ Daily News ครับใช้คำว่าเปิดเส้นทางอำพรางการทุจริต ในการก่อสร้าง พุทธมณฑลครับ นะฮะ อย่างนี้เลยนะครับผม ครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ เส้นทางการอำพรางการทุจริต การก่อสร้างพุทธมณฑล ทำไมถึง โกงได้นะฮะและเขามีวิธีการโกงอย่างไรครับ ซึ่งวงการศาสนานี่ครับก็จะมีทั้งพระสงฆ์มีทั้งฆราวาสนะครับแต่ว่าก็อย่าลืมว่าพระสงฆ์ก็คือคนนะครับ ฆราวาสก็คือคน เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะ เสียผู้เสียคนก็มีสูงโดยเฉพาะถ้าเผื่อขาดสติและก็ขาดศีลธรรมปกป้องคุ้มครองตัวเองครับ เปิดเส้นทางอำพรางทุจริตพุทธมณฑลจันทบุรีครับสอดไส้สามสิบล้านแต่ว่าสร้างจริงเพียงแค่สิบสองล้านเจ็ดแสนบาทครับ อันนี้เป็นการเปิดปฏิบัติการจันทบูรณ์นะครับนำเอาหมายค้นศาลคดีอาญาเอ่อหมายค้นศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคสอง ของบัวเรานี่คือภาคสามนะครับภาคสามนี่อยู่ที่สุรินทร์นะฮะ เข้าตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายจำนวนเก้าจุดในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีครับเพื่อเชิญตัวผู้เกี่ยวข้องกับการทุจริตงบ สนับสนุนมุงบสนับสนุนมูลนิธิ พุทธมณฑลจังหวัดจันทบุรีครับมาทำการแจ้งข้อกล่าวหาตามความผิดมาตราหนึ่งห้าเจ็ด ละเว้นหรือว่าปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือทุจริตและก็มาตราหนึ่งห้าหนึ่งครับ ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่ซื้อทำจัดการหรือรักษาทรัพย์ใดๆใช้อำนาจในตำแหน่งโดยทุจริตอันเป็นความ อันเป็นการเสียหายแก่รัฐ แจ้งข้อกล่าวหาผู้กระทำผิดทั้งหมดสี่รายด้วยกันก็ประกอบไปด้วยนะครับหนึ่งคือนายธนพลกิจการ คนนี้เป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี เมื่อสักครู่นี้เป็นอดีตนายกอบจ.ยโสธรนะครับ คนนี้เป็นนายกอบจ.จันทบุรีครับสองคือนายภูวนาถบำรุงพันธ์อดีตผอ.กองแผนสามพระครูสุทธิ ตารกาภิรักษ์หรือว่าพระครูปลัดณัฐอนัยเจ้าอาวาสวัดสุทธิวารี เจ้าคณะอำเภอสอยดาว และคณะกรรมการมูลนิธิพุทธมณฑลจังหวัดจันทบุรีครับ สี่นายเกษสยามร่วมดี คนนี้อยู่ที่หจก.สยามช่างบูรพา พร้อมตรวจยึดทรัพย์สินมีค่าเอกสารต่างๆได้อีกเป็นจำนวนมากครับ นี่ฮะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาทีนี้ครับ ไปดูหน้าตา อันนี้ทางด้าน เจ้าที่เขาเข้าไป กำกับดูแลนะฮะ ตรวจค้น ฝ่าย เอ ซี ฝ่าย เอ ซี ดี เขานะฮะ สำหรับการปฏิบัติการดังกล่าวนี้เป็นผลสืบเนื่องมาตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาครับ ทางกองบัญชาการสอบสวนกลางหรือว่าบชก.นะครับได้รับเรื่องร้องเรียนให้ตรวจสอบการ ให้ตรวจสอบการทุจริตเงินงบ สนับสนุนมูลนิธิพุทธมณฑลจังหวัดจันทบุรีที่ได้รับจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีหรือว่าอบจ.จันทบุรีที่เริ่มตั้งแต่ก่อตั้งมูลนิธิ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ครับจนถึงปัจจุบัน เมื่อ ทางด้านบชก.นี้ได้รับเรื่องร้องเรียนก็เลยมีการจัดกำลังลงพื้นที่สืบหาเบาะแสพร้อมสอบปากคำพยานบุคคลต่างๆจนพบความผิดปกติ ในการใช้เงินงบประมาณสนับสนุนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึงปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในส่วนของการดำเนินโครงการก่อสร้างอาคารสำนักงานมูลนิธิครับ เนื่องจากตรวจสอบเอกสารรายงานงบประมาณจัดจ้างและก็เอกสารสำคัญที่เกี่ยวข้องต่างๆพบตัวเลขที่ใช้ในการก่อสร้างดังกล่าวไม่ตรงกับจำนวนเงินงบประมาณที่เบิกจ่ายครับ จึงแกะรอยครับสืบหาเบาะแสและก็พยานหลักฐานเพิ่มเติม พบความเชื่อมโยงของกลุ่มบุคคลที่เกี่ยวข้อง กับการกระทำผิดซึ่งส่วนใหญ่เป็นข้าราชการระดับสูงรวมถึงพระชั้นผู้ใหญ่ด้วยครับ ที่มีตำแหน่งอยู่ในมูลนิธินี้ครับ อ้าว ทีนี้เราไปดูนะฮะเขามีการก่อสร้างเป็นแบบแปลนเท็จครับ แบบแปลนเท็จ มูลค่า สามสิบ ล้านครับนี่ฮะ แบบแปลนเท็จครับ แต่ว่าสร้างจริงเพียงแค่ สิบสอง ล้านกว่าๆเป็นอีกแบบแปลนหนึ่งครับ โดยการทุจริตดังกล่าวนี้เริ่มต้นจากนายธนพลในฐานะที่เป็นนายกอบจ.จันทบุรีครับ ได้มีการอนุมัติเงินงบประมาณอุดหนุน ของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และก็งบประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รวมจำนวน สามสิบ ล้านครับ เป็นงบอุดหนุนนะครับ สามสิบ ล้านให้กับมูลนิธิพุทธมณฑลจังหวัดจันทบุรี และก็เมื่อมูลนิธิพุทธมณฑลจังหวัดจันทบุรีได้รับเงินอุดหนุนจากอบจ.ดังกล่าวนะครับทาง มูลนิธิได้ว่าจ้างหจก.สยามช่างบูรพาก่อสร้างอาคารสำนักงานมูลนิธิเพียง สิบสองล้านเจ็ดแสนบาท ส่วนเงินคงเหลืออีก สิบเจ็ดล้านสองแสนหกหมื่นบาทนะครับ ส่วนที่เหลือนี้มูลนิธิจะต้องส่งคืนให้แก่อบจ.จันทบุรีครับ แต่ว่านายธนพลซึ่งอีกบทบาทหนึ่งนอกจากจะเป็นนายกอบจ.จันทบุรีแล้วนะครับอีกบทบาทหนึ่งก็ดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการและก็เลขานุการของมูลนิธินี้ด้วยครับ มีหน้าที่ควบคุมกิจการของมูลนิธิตลอดจนรายงานกิจการของมูลนิธิตามกฎหมาย และก็ทราบข้อเท็จจริงเรื่องนี้เป็นอย่างดีครับ เงินที่เหลือกลับไม่ยอมส่งคืนให้แก่อบจ.จันทบุรี อีกทั้งต่อมาครับยังให้นายภูวนาถนะครับอดีตผอ.กองแผนงานงบประมาณของอบจ.จันทบุรี และก็เจ้าที่ของอบจ.จันทบุรีครับมาจัดทำเอกสารให้มูลนิธิ ด้วยการทำสัญญาจ้างก่อสร้าง สามสิบล้านบาท ซึ่งเป็นการทำเอกสารเท็จขึ้นมาครับ นี่คือตามรูปนี้ครับแต่ว่าเวลาก่อสร้างจริงนี้คือใช้อีก แปลนหนึ่งครับ สร้างจริงเพียงแค่ สิบสองล้านเจ็ดแสนบาท ซึ่งเป็นการทำเอกสารเท็จนะครับโดยมีพระครูสุทธิตารกาภิรักษ์ที่มีตำแหน่งเป็นกรรมการและก็ผู้ช่วยเหรัญญิกมูลนิธิและก็นายเกษสยามร่วมกระทำผิดด้วย จากนั้นจึงนำสัญญาเท็จที่ทำขึ้นมาฉบับดังกล่าวนี้ครับไปแนบประกอบรายงานผลของการดำเนินงานให้อบจ.จันทบุรีเพื่ออำพราง ปกปิดการทุจริต และก็นอกจากนี้จากการตรวจสอบยังพบว่าที่ผ่านมามูลนิธิดังกล่าวยังไม่เคยรายงานข้อมูลการดำเนินงานข้อมูลเกี่ยวกับการประชุมใหญ่สามัญประจำปีอีกด้วยครับ สำหรับพุทธมณฑลประจำจังหวัดจันทบุรีครับตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่แปดตำบลบาง กระจะ อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี ก่อตั้งขึ้นมาเมื่อก่อก่อตั้งขึ้นมานะครับเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ปัจจุบันนี้มีสิ่งปลูกสร้างอาคารสำหรับปฏิบัติธรรมต่างๆมากมายทั้งนี้จากการตรวจสอบเงินงบประมาณที่มูลนิธิพุทธมณฑลจังหวัดจันทบุรีได้รับจากอบจ.จันทบุรีเฉพาะเพียงวันที่ก่อตั้ง ตั้งแต่วันที่ก่อตั้งคือปี สองห้าห้าสอง จนถึงปี สองห้าห้าหก ช่วงเวลาเพียงแค่ ห้า ปีครับ ได้รับเงินอุดหนุนสนับสนุนจากอบจ.จันทบุรีถึง หนึ่งร้อยหก ล้านบาท หลังจากนี้ทางเจ้าที่จะมีการตรวจสอบรายละเอียดเกี่ยวกับเงินงบประมาณตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันอย่างละเอียดเพื่อตรวจสอบว่านอกเหนือจากโครงการดังกล่าวที่ถูกทุจริตแล้วยังมีการทุจริตเงินงบประมาณโครงการอื่นๆอีกหรือไม่ต่อไปครับ นี่คือพุทธมณฑลนะครับจังหวัดจันทบุรีครับ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปีพ.ศ. ห้าสี่ ถึงปีพ.ศ.
ห้าห้า นะครับ ปีนี้ปี หกห้า แล้วนะครับ กว่า สิบ ปีนะฮะ กว่า สิบ ปี ที่กว่าจะมาเป็นข่าวครับ ทีนี้ถ้าเผื่อคนที่ใจร้อนก็จะบอกว่า นี่ฮะ ก็จะบอกว่า ทำชั่วแล้วได้ดีนี่ครับ นี่ประมาณนี้ครับ คนก็จะรู้สึกว่าไม่เชื่อหลักทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วทีนี้ครับ ก็จะมีคนที่เรียกว่า เอ่อ มองว่าเอ๊ะทำไมคนทำชั่วยังลอยหน้าลอยตาได้อยู่แบบนี้ครับ เดี๋ยวเราจะไปดูหน้าตาสักนิดหนึ่งนะฮะ ไปดูหน้าตา ไปดูหน้าตาของพุทธมณฑลนะฮะ เดี๋ยวผมขอเวลานิดหนึ่งนะฮะ ไปดูหน้าตา อ่า ปรากฏว่ายังไม่ได้นะฮะ ครับ ตอนนี้ผมกำลังหาตัวนี้ให้นะฮะ ว่าเราจะมีพุทธมณฑลเป็นภาพประกอบนะฮะ เป็นภาพประกอบของจังหวัดจันทบุรี อ่า ภาพนี้น่า น่า น่าจะพอได้อยู่ฮะ ก่อสร้างไปคือของงบได้ สามสิบ ล้าน แต่ก่อสร้างจริงเพียงแค่ สิบเจ็ด ล้านครับ ไม่รู้ว่าจะพอเปิดได้หรือเปล่า อ่า โอเคครับผม เดี๋ยวจะให้ดูนะฮะ นี่คือภาพที่ใช้ประกอบนะฮะ ครับ นี่ประมาณนี้ครับ ถ้าที่หาได้นะ อันนี้คงไม่ใช่แล้วนะฮะ คงไม่ใช่แล้ว ครับทีนี้ขณะเดียวกันในเรื่องดังกล่าวนะครับ ผมมีโอกาสได้พูดคุยกับทางด้านแวดวงสงฆ์นะฮะ ปัญหาเรื่องราวของการทุจริตก่อนหน้านี้เราคงจำได้ที่สำนักพุทธได้มีการให้เงินอุดหนุนในการก่อสร้างให้แก่วัด แต่ต้องมีตังทอน และก็ทำให้ผอ.สำนักพุทธครับต้องออกจากราชการ พระเองก็โดนสอบสวนด้วยครับ ซึ่งทางพระเองก็บอกว่าจู่ๆมีเงินเข้ามานะฮะ แล้วก็มาช่วยบูรณะก่อสร้างแก่วัดก็ต้องรับไว้นะครับ ในขณะเดียวกันต้องโอนเงินกลับไปให้แก่สำนักพุทธด้วย บอกว่าจะไปช่วยอีกจุดอื่นแบบนี้ครับ ทางนี้ก็ไม่เข้าใจก็เอาได้เงินมาก็ดีใจครับผม แต่ผลสุดท้ายก็ปรากฏว่า ก็กลายเป็นข่าวใหญ่ขึ้นมาครับ ทีนี้ขณะเดียวกันก็มีบางเรื่องที่เราไม่ค่อยจะสบายใจนะครับ แม้แต่การทอดกฐินทอดพระป่าสามัคคีก็เคยมีข่าว ว่าเงินที่นับตอนที่ทอดกฐิน นะครับทางธนาคารแจ้งว่านับได้แค่นี้นะครับ แต่พอมานับทีนี้ครับมานับจริงปรากฏว่าเงินหายไป ไม่ครบตามที่ธนาคารนับแบบนี้ครับแล้วหายไปไหนทีนี้ครับ อย่างนี้ก็มีเหมือนกันครับผม เงินไม่ครบตามจำนวนซึ่งบางทีก็ออกมาข่าวแก้เกี้ยวว่าเป็นเพราะว่าเกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อนนะครับอ่าอันนี้เคยเป็นข่าวมาแล้วครับ เพราะฉะนั้นในวงการของศาสนาเองก็ต้องยอมรับว่าในขณะนี้ก็มีคนที่เข้าไปแสวงหาประโยชน์ หรือบางคนที่อยู่ในวงการอยู่แล้วก็ เอาตำแหน่งหน้าที่ของตัวเองนี้คือไปแสวงหาประโยชน์จาก หน่วยงานดังกล่าวไม่ว่าจะเป็นพระไม่ว่าจะเป็นฆราวาส ถ้าเผื่อขาดหิริโอตตัปปะ ความละอายต่อบาปนะครับ สิ่งเหล่านี้ก็สามารถเกิดขึ้นได้ทันทีเลยครับ และทีนี้ถ้าเผื่อเกิดว่าคนไหนที่พูดมากนะครับอ้าวทีนี้ก็เจอปัญหาแล้วครับ ก็กลายเป็นว่าเป็นคนที่ทำลายศาสนาทีนี้ครับอ่าเอาเรื่องดังกล่าวนี้มาพูดคุยเป็นการแซะศาสนาทีนี้ครับ แต่ว่าขณะเดียวกันก็มีคนเอาพูดได้ง่ายอย่างผมนี่จะมีข้อมูลเข้ามานะครับ บางทีเขาเล่าให้ฟังเลยว่า ทุกอย่างตอนนี้เป็นเรื่องของผลประโยชน์หมดตอนนี้แม้แก่แม้แต่นิมนต์พระนะครับ ก็ต้องมี ปัจจัยการจ่ายปัจจัยตามฐานานุรูปของพระนะฮะ ถ้าเผื่อนิมนต์เจ้าคณะตำบลก็เรทหนึ่งเจ้าคณะอำเภอก็เรทหนึ่งเจ้าเจ้าคณะจังหวัดก็เรทหนึ่ง ถ้าเผื่อต่ำกว่าเรทนะครับนิมนต์ข้างหน้านี่ก็ ยากแหละครับผม นี่ก็มีหลายคนมาเล่าให้ผมฟังนะฮะทั้งพระเองก็เล่าให้ฟังด้วยครับผม คนที่เคยบวชแล้วก็ลาสิกขาออกมาก็มาเล่าให้ฟัง ว่านี่เป็นอย่างนี้ แต่ทีนี้ถ้าเผื่อพูดไปก็บางคนก็บอกว่าอ้าวเป็นเรื่องของการทำลายศาสนาทีนี้ครับ แต่ถ้าเผื่อไม่พูดนะครับ ถ้าเผื่อชั่วช่างชีดีช่างสงฆ์ เหตุการณ์อย่างนี้ก็จะเกิดขึ้นเป็นระยะระยะไปก็ถ้าว่าเรามีส่วนร่วมในการทำความผิดด้วย ส่งเสริมการกระทำความชั่วด้วยทีนี้ครับนี่ก็เป็นเรื่องที่ยากอยู่เหมือนกันครับนะฮะแต่ว่าถ้าเผื่อให้ผมแนะนำเออว่าถ้าเผื่อจะซื้อบ้านแล้วนี่จะไปซื้อที่ไหนนี่อันนี้ผมแนะนำด้วยความสบายใจครับไปที่เจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการสองนะครับอยู่ที่ซอยรุ่งโรจน์ทางเข้าตรงตรงข้ามกับวัดดำตรงข้ามกับวัดดำพระทางไปจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ซึ่งก็เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องรับแขกหนึ่งห้องรับประทานอาหารด้านหลังมีห้องซักล้างด้านหน้าก็มีลานจอดรถถึงสองคันด้วยกันนะครับเป็นบ้านคุณภาพโดยคนรักบ้านคุณเกตรับประกันนะครับ ลองคิดดูว่าเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวสไตล์โมเดิร์นแต่ว่าต่อเสาเข็มทุกหลังนะครับ วงกบประตูนี้ใช้ไม้แคนภายในโครงการก็มีสนามเด็กเล่น สปอร์ตคลับ สวนสุขภาพ ซื้อวันนี้จองวันนี้แถมฟรี แปด รายการนะครับ มุ้งลวดเหล็กดัดพัดลมดูดอากาศ ชุดซิงค์ครัว ปั๊มน้ำอัตโนมัติถังเก็บน้ำแกรนิต ติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่น ประปาไฟฟ้าพร้อมสรรพครับ ถ้าเผื่อท่านต้องการที่จะเข้าไปดูความคืบหน้าของโครงการนะครับ โทรหาคุณสุนันท์ครับ ศูนย์ แปด ห้า หก สาม สอง หนึ่ง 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 แปด ศูนย์ สี่ ห้า สาม หนึ่ง สี่ สี่ หก เก้า บ้านคุณภาพโดยคนรักบ้านนะครับ เจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการ สอง ซอยรุ่งโรจน์ครับ หลังจากที่มีบ้านแล้วนะครับ อยากจะมีรถทีนี้ครับ ก็ไปที่อิซูซุตังปักภาคอีสาน วารินชำราบเด็ดอุดมน้ำยืน และก็บุญทริกครับ ซึ่งเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้าน Isuzu D-Max เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ และก็ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power พลานุภาพพลิกโลกอย่างแท้จริงครับ สามจุดศูนย์ นี้ให้แรงม้าสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับ ตัวแรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ส่วนตัวเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นี้ก็ให้แรงม้าสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าตัวแรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรครับ บางคนก็สงสัยว่ามันจะต่างกันยังไง ตัวแรงม้านะครับ ก็เหมือนกับคนที่แรงม้าเยอะ อาจอย่างเช่น หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าก็เหมือนกับว่ามีม้าอัดอยู่ภายใต้ฝากระโปรงนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ตัวครับ ส่วนตัวแรงม้า หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าก็คือมีม้าอัดอยู่ภายใต้ฝาฝากระโปรงนี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวครับ พละกำลังการวิ่งนะครับ ก็จะเร็วกว่ากันครับผม ระหว่าง หนึ่งร้อยเก้าสิบ กับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ส่วนตัวแรงบิดนะครับ รถไหนที่มีแรงบิดสูง การออกตัวจะแรงครับ จะดีครับ เวลาขึ้นเขาลงเขาเนี่ยครับ เวลาที่บืนนะครับ ลุยโคลน ลุยทางทุรกันดารนะครับ ตัวแรงบิดสูงนี่จะทำให้เราออกตัวได้ดีครับ แรงบิดต่ำกว่าก็ออกตัวได้ยากกว่าครับ เพราะฉะนั้นรถที่มีแรงม้าสูงนะฮะ และก็แรงบิดสูงก็เป็นรถที่เรียกว่าเรียกว่าตีนต้นจัดตีนปลายจัดนะครับผมนะฮะ เป็นอย่างนี้ครับ นอกจากนั้นเขาก็ยังมีการปรับปรุงเปลี่ยนโฉมใหม่นะฮะ อีกครั้งหนึ่งเขาเรียกว่าเป็น minor change ครับ เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมานี้ ก็คือปรับทั้งภายนอกภายในให้ดูดีขึ้น นำสมัยขึ้น กระจังหน้าก็ปรับโฉมให้ดูดุดันแต่ก็ดูสวยงามครับ และก็เพิ่มสีเทาด้วยกระบะตัวล้อแม็กก็ลายใหม่ครับนะฮะ เป็นลายใหม่ มีทั้งกระบะตอนเดียวกระบะแคบกระบะสี่ประตู กระบะสี่ประตูยกสูงที่เราเรียกว่ารุ่น Highlander ครับ และก็รวมทั้งตัวออฟโรดก็คือตัวรุ่น V-Cross และก็รถอเนกประสงค์คือ เอ็ม พี วี นะครับ ก็คือ Mu X ครับ ให้คุณเลือกทั้งเกียร์ธรรมดา และก็เกียร์ออโต้ครับ ก็แล้วแต่ถ้าเผื่อเราขับรถส่วนใหญ่อยู่ในตัวเมืองนะครับก็แนะนำให้ใช้เกียร์ออโต้ถ้าเผื่อคุณผู้หญิงก็ขับรถเกียร์ออโต้นี่จะสะดวกกว่าครับแต่ว่าถ้าเผื่อคนที่เป็นนักเลงรถจริง การขับรถเกียร์ ธรรมดานี่ก็จะเร้าใจครับเพราะว่าเรากำกับเองทุกอย่างนะครับไม่ปล่อยให้สมองกลกำกับขึ้นเขาลงเขาการลุยต่างๆนี่ครับเกียร์ธรรมดานี่ทำได้เร้าใจกว่าครับ แต่ว่าก็ต้องไปเลือกขับดูนะฮะตัวไหนโดนใจก็ไปเลือกขับได้ที่อีซูซุตังปากภาคอีสานทางสาขาวารินเดชอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกครับไปเลือกซื้อเลือกขับเลือกทดสอบได้เลยครับ